สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอล่าจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ตัวนี้เยอะไปนะคะ อาจจะทอดครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือพอล่าก็จะแบ่งเป็นเมนูอื่นๆนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้มาบั้งไก่นะคะ เพื่อทอดน้ำปลาก่อนนะคะ ก็บั้งตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคน ไก่ตัวนี้ไม่อวบนะกระดูกผอมนิดนึงนะคะ ถ้าบั้งเยอะเขาก็จะเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะเวลาหมักก็จะอร่อย พอล่าชอบไก่กระดูกแบบนี้ทุกคน ค่ะตอนนี้ก็มาปรุงไก่ด้วยนะคะใส่น้ำปลานะคะ กะเอาทุกคนนะคะ พริกไทยค่ะ พอล่าจะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะอยากทอดในน้ำมันค่ะทุกคนแต่ ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันดีกว่าสะดวกสบายนะคะขนอค่ะ พอล่าก็จะโรยกระเทียมผงนะคะเพื่อความหอมค่ะทุกคน ก็มาหมักไก่เลยนะคะทุกคน สูตรนี้ก็คือหมักก็ทอดเลยนะคะทุกคนไม่ค้างไว้นะคะ สูตรเร่งด่วนค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ก็ไปเตรียมการทอดเลยค่ะ ก็เรียงกันหงายนะคะแล้วค่อยมากลับด้านนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะทุกคน นะคะ ก็ทอดเลยนะคะแล้วค่อยมากลับด้านกันนะคะว่าสีสันจะน่าทานแค่ไหนนะคะ ไฟ190นะคะทุกคนทอดไปเรื่อยๆแล้วค่อยเช็คนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้พอล่าก็จะกลับด้านของไก่นะคะ ค่ะทอดต่อนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ไก่ทอดน้ำปลาพอลล่านะสีเหลืองน่าทานมากสุกและพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ทุกคนดูสิสีกำลังดีเลยนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันทุกคนนะคะทำออกมาก็สีสันน่าทานขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ